ปลาไม่เอาครับ ได้กุ้งครับผม โหอร่อยห่อนะครับผมงานนี้
ถ่าย
นี่นะครับปลารวมวันนี้นะครับผมสุดยอดครับ
คนรับเคราะห์ตามมานะครับ
สวัสดีครับผมพบกับ พี เอ ดี Fishing Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่เชียงใหม่นะฮะกำลังจะไปตกปลาที่เห็นตอนนี้ก็คือมืดแล้วนะฮะประมาณสองทุ่มครึ่งนะฮะวันนี้จะไปตกปลากลางคืนนะครับผมที่อ่าหนองหมู่บ้านหนองพญาพรมที่ผมเคยไป อี พี นี้นะครับผมอ่าใครยังไม่ได้ชมก็เข้ามารับชมได้เลยนะครับผม โอเคฮะสำหรับใครที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของ พี เอ ดี นะครับผมโอเคฮะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าหมายจะเป็นไงวันนี้จะตกกันจนถึงเช้านะครับผมวันนี้ผมมากับพี่รองครับเอา
ครับ
ทำการซื้อขายกันเกิดขึ้น
นัดประมูลรับของครับ
ครับผม
<laughs> Delivery
อ๋อ นัดส่ง
รับส่งครับ
ส่งของ
นัดส่งของกันนะครับ
ส่งถึงที่ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเดินทางเลยครับผมมารถคันละ เอ่อคนละคันกับพี่รองนะครับโอเคครับผมเดินทางเลยก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะผมก็ รับชมคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับก็วันนี้มีข่าวดีนะวันนี้ครบ ห้าหมื่น Subscribe แล้วนะครับผมคลิปนี้ก็ผมจะแจกกบยาง พี เอ ดี ห้าสิบ ตัวนะฮะก็เดี๋ยวไปดูเงื่อนไขกันเลยครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผม ไป นี่นะครับนัดส่งของ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เอเย่นรายใหญ่ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาถึง หนองพญาพรมเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เวลาประมาณ สองสามทุ่มนะครับ นี่นะครับพี่เป้นะครับผม
สวัสดีครับ ไปครับวันนี้เริ่มงานแล้วครับ กินหมูกระทะก่อน
<laughs> พี่เป้เคยมากับเคยมากับเรา อี พี ที่ไปหนองไงวะไอ้เป้
ไอ ไฟบ่อหมู่บ้าน
เออชื่อเหรอ
หมู่บ้านสันทราย เฮ้ย
บ่ใจ
สันทรายพัน
เออ อะไรอย่างสันทรายพัฒนาอย่างประมาณนั้นเออห้วยสะแก้วนะอี
ห้วยสายแก้ว ครับ
พี อี พี นี้นะครับผม แกใครยังไม่ได้ดูนะ
อี พี นี้ก็จะ มาแนะนำมาเจอลิโพตีไก่ครับ
อ่า ก็เดี๋ยวเตรียมของกันก่อนครับแล้วก็กินหมูกระทะอะไรพวกนี้นะครับผม อ๋อโอเคครับผมลงพร้อมกันหกโมง นะครับจริงๆถ้ามีเต็นท์นี่ มากังนี่นะพี่เนาะ
นี่ค่ะหมอเลย
เออ
แต่ในแต่ละนี้อบอุ่นดีครับ
อ่า
จากไฟหมูกระทะนี่ก็อุ่นละ
นี่นะครับบรรยากาศ
แต่
นี่
แต่ข้อเสียเนอะ
โอ้มีเต็นท์มีไฟเรียบร้อย
ข้อเสียเนอะ
คืนนี้จะกินหมูกระทะกัน ตรงนี้นะครับผม
บ่มีอันนั้นเนอะ จอนเนอะบอกกันนะ
ฮะ
จอนไหน
ตอนนี้ก็จะตั้งหมูกระทะกันนะครับผมตกจริงๆคงเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับก็วันนี้ก็มา จองมงก่อน
มา meeting มา meeting
เอามา meeting มา meeting
เนี่ยครับ วันนี้มาแบบ กินบรรยากาศครับวันนี้
อ่า
เราตกกันจริงๆพรุ่งนี้นะครับ
จริงๆใช่ไหมครับ
จริงๆครับจริงๆ
จริงๆเนาะอืม
หกโมงกลับ เรามากินหมูกระทะแล้วเราก็จะกลับ
เออลายพุทเดี๋ยวแต่ลายพุท
บรรยากาศตอนนี้นะครับผมประมาณสี่ทุ่มนะครับ ทุกคนก็กินกันอิ่มหนำสำราญ
โอ้คนนี้เปิดแล้วนะ
นี่ก็กินน้ำชาค่าเวลาไปครับผม อันนี้บรรยากาศเพื่อนๆนักตกปลานะครับอีกชุดหนึ่งนะครับผมนี่นะครับผม
สวัสดีครับผม
บรรยากาศครับผม โอ้โหพี่แอนสักเพลงกะ บรรยากาศนะครับในนี่ตั้งวงไผ่มั้งเหรอ ใช่กะ
ครับไฮโลครับ
อ๋อ ไฮโล
มาแล้วครับ
ก็
สวัสดีครับ
นะนะก็เตรียมอุปกรณ์กันนะครับผม บรรยากาศการล่ำสุรานะครับผม
นี่ซ้อมจากคุกอย่าง บางขวาง
ที่แค่เป่าจานนะคุยนี่มันมันคลาสสิกนะ
ถ้าเป่าแล้วมันยังวิ่งวิ่งอีกอ่ะมันดังหมดอีอ่ะ
ใช่ใหญ่ผมรอแล้วมันคลาสสิกมันคลาสสิก
ห้องเพลงอย่างบอกแต่กัน
เพลงเพลงอ่ะเพลงอ่ะ ไม่บอกเอาไปเจ๊กะ
จะผ่านไป กี่ฤดูจะผ่านมา แม่ก็ยัง เฝ้าคอยลูกกลับ
พี่กันเลยพี่กันพี่กัน
นับวันเวลาเจ้าโตแล้วไป สร้างครอบครัวใหม่ ไม่หันมา สนใจ แม่เลย แม่ถนอมเลี้ยงลูกรัก รักเกินรักยิ่งสิ่งใด ไม่ให้ใคร ทำร้าย ให้ลู เจ็บ แม่ทำงานหนัก
ให้ลูกสบาย เมื่อเจ้าโตใหญ่ เป็นคนดี ของสังคม คุยนี่สุดยอดเลยอ่ะ
ห่วงห่วงคิดถึงดวงใจลูกจ๋า แวะเวียนหาแม่บ้างสิ
อารมณ์ศิลปินขนาดเลยฟัง
แม่อยู่เงาเงา เดียวเดียวได้เฝ้าคอยคิดหวังว่า ลูกจะมา
บรรยากาศมิตรภาพนักตกปลายามดึกนะครับผมซาเด็กครับผม ซาดึก
เนี่ยคนในเนี่ยเด็ดเลย
หอมขนาดครับ
อืม
โคตรหอมเลยขอจิ้มเลย
จิ้มโช
อืม
อย่างเดียวอ่ะ
อืม
อีกก็เด็ดแล้วนะเดี๋ยว
อืมเด็ดเด็ดเด็ด
อันนี้หอมแดงหรือเปล่าคะนา
สุดยอดครับตอนนี้เวลาประมาณเอ่อ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เกือบตีสองแล้วนะ โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เวลาประมาณ ตีสามนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็คืนนี้คือมาจองหมายนะครับผมโอเค เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ไป นอน Good morning ไม่อยากตื่นเลยครับผมตอนนี้เขาก็ไปตกปลากัน หมดแล้วนะครับเหลือผมคนเดียว ตื่นไม่ไหว เมื่อคืนหนักไปหน่อย ไม่ไหวครับผมเจ็บหัวตุ๊บๆครับตอนนี้ โอเคครับก็สวัสดีตอนเช้าก็โอเคฮะเช้านี้เราก็ ถึงเวลาที่จะตกปลากันแล้วนะครับผมโอเคฮะ เดี๋ยวไปเตรียมของเตรียมอะไรกันก่อนนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวตื่นก่อนนะครับ <laughs> ทริปนี้เป็นทริปอืม นะ แก๊บไปเตรียมของกันครับผม บรรยากาศครับผม Good morning ครับผม เป็นได้ห้อง
เอาหลอกไปมาพี่แกนเลยแม่ แหมได้เช็คพอ
ฮะ ได้คนไปเช้าเลย
ได้ปลานิลไปเนี่ยตะเพียนก็กินแล้ว
แสดงว่าเอาดู
ถือว่าโอเคครับปลานิลเนี่ยปลาตะเพียน
วันนี้ใช้ไหนวะ
ได้ได้ได้โลครับตัวนี้
โอ้ลองแตกแล้วนะครับผม
ตะเพียนไซส์ใหญ่อะ
ตะเพียนมันตวงป้า
โอ้อะไรนะทุนใครอ่ะ อ๋อโอเคครับผมก็เดี๋ยว
เจ้าเนี่ยใกล้กันไป ที่ไปอ่ะ
<coughs> ไปเตรียมของครับ ไปเตรียมของกันครับผม ล้างหน้าล้างตา
เมื่อคืนเป็นไงครับ
เมื่อคืนยังได้บะเตื้อครับเมื่อเช้า <laughs> ยังไก่เหงา
โอ้ติดเลย บนนะ
แค่มีเธอให้มองได้มองเธอหัวใจก็หายเพลีย ได้คุยแค่เนี้ยก็หลับก็ฝันด
ประชารัฐของพี่ตู่อ่ะ
ี ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน
โอเคครับผมเตรียมของเสร็จแล้วนะครับ สุดยอดครับใช้เวลานานมาก โอเคไปลุ้นกันเลยครับผม ช่วงเช้า หันหันหันไอ้ลองเอาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูอาหารที่ใช้วันนี้นะครับผม นี่ของไอ้ลองครับ เต็งมะส้มครับผม ก็อันนี้ก็ให้เกียรติทั่วไปนะพี่เนาะ ให้เกียรติ
ผสมหลายๆอย่าง
อ่าอันนี้สุด
หลายๆยี่ห้อหลายๆยี่ห้อ
อันนี้สุดได้ลอง
สูตรเหงาหนึ่ง
เงาหนึ่ง
สูตรเหงาหนึ่ง
สุดเงาหนึ่ง
กรอกกี่อัน ไส้กรอกอัน อันนี้สิบบาทไส้กรอกสิบเป็นซาวทอน
แม่มีอย่างกินห้องเนี่ย
มีหลายอย่างเจ้าอันนี้ได้แผ่วห่อนึ่งมาปะเนี่ย
เต้าหู้มีเหรอ น้ำเต้าหู้มีเหรอน้ำเต้าหู้
โอ้ยน้ำเต้าหู้เจ้าแม่เจ้าข้าเฮ้ยเดี๋ยวสั่งไปกันเด้อ
<laughs>
เอานี่เลยจ้า
ของบอกมีกูอย่างนี้นี่
ดู
เออนั่นอันนั้นตัวนะ
ดูทายอย่างเออทายอย่างอ๋อไอไอตะกี้นะกะ
ผมว่าไส้อั่วนี่แหละคนอัน
ไส้อั่วเนี่ยกะไส้อั่วลำเจ้าเจ้านี่ลำสุดยอด
เออ เอาไส้อั่วสองอัน
สิ้นแดงจ้าจ้าจ้า
แม่ เข้าไข่นะ
ข้าวกระสอบละสิบบาท
อุ้ย
โอ้โหไข่เปิดกระสอบเลยครับ
โอ้ใช่ใช่ต้นอันนั้นเอาเอาไปกระสอบเลย
ไส้อั่วนี่ให้จะเด็ดหรือว่าให้กิน
เอากระซอง
โอ้เจ้านี่อร่อย
ง่ายเพื่อน
เจ้านี่อร่อย แล้วข้าวก็ได้มากำซีกำสิบกำสาว
เป็นตั้งใดครับแม่
อ่ะอีกอ่ะอีกอ่ะเอาอีกอ่ะ
เออเออ
อ่านี่เป็นสี่ศูนย์ผมเอาอย่าง
โอ้เข้าเอาห่อเดียวพอละ
เอาข้าวห่อเดียวเอาโอเค
สามสิบ
เอากำน้อยกินห้อนทั้งวันครับ
นั่นแหละ ไม่กล้าอูดีขนาดครับผม <coughs> ไม่กล้าอู้ม่วนขนาด
ยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน
แน่ แน่
มาตกปลาแค่เอา
แตกแล้วครับผม
พักหัวใจเต็ม
แตกวะ
ปลาไม่กินก็
แตกแล้วนะครับปลาสร้อยครับไป นี่นะครับปลาสร้อยครับผม เฮ้ไม่ตาเขียวแล้วครับผม มาจ้า เฮ้ยปูอ่ะ เฮ้ยกุ้ง เฮ้ย เฮ้ย ยัดแค่
โอ้
ยัดแค่ เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้เปิดหมดได้กันปะ
เฮ้ย
โอ้กีโคตรใหญ่อ่ะ เอาย่างรอก่อนพี่
ล็อบสเตอร์ครับผม เอ๊ะนี่ครับผม
ได้กุ้งกล้ามแดง ตัวใหญ่ขนาด
กุ้งครับผมตัวโคตรใหญ่เลย ล็อบสเตอร์น้ำจืดครับผมสุดยอด พี เอ ดี กุ้งครับผม โหอร่อยห่อนะครับผมงานนี้ สุดยอด สงสัยอ่ะมีคนเอามาปล่อยนะ
จากเบ็ดหลังนี้จ่ายสตังค์แล้วจะได้ติดไว้ๆถ้ามันลบมันแลบมันตึงบาติดมันใช่มันจ่าย
เก็บของผมก่อน
เอาของผมก่อน
สองกัน
ครับสองหลัง
ขอให้เจอดีมีใจนักเบ็ดนักปลาตกเลยมาตึงวันแม่หลวงจะมีรถมีแถมเอาวันสุดท้ายตึงบาบอกนุสู
ถ่ายเจอนะ มีก็ อัดวิดีโอไม่หลง
ครับครับกินอยู่ครับได้ตะเพียนกัน
ว่าแล้วลงอี
ป้าบ้ามาเท่าไหร่ ครับครับครับ
ว่าคนเห็นนี่
มันกำลังจะกินของผม
ยืดไปเลยยืดไปเลยยืดไปเลยย้อนไปของแม่นะ
เดี๋ยวผมยืดแตน ผมยืดขึ้นละ
หมดได้เลย
กวักกะไปตักแดงกวักกะ เออมันไปแตงโคมกวักเข้าอีกอ่ะมันซักไปอย่างเดียวมึง
ไม่ใช่มาโดนมาโดนมาโดน
มึงบอกกวักโคเข้าอ่ะมึงไปยื้อโคออกอ่ะแบบผีเอาเร็ว
ป่าอยู่รอดปลอดภัยไปละ
ปล่อยไปละมันน้อยมันน้อย
ปุ๊ดเออปุ๊ดแบบรุด
เล่นแตงป่าไปนี่ เดี๋ยวต้นนี้
แล้วทางพุ่นนั้นจะปิวกินอ่ะ
ปิ้งวะ จอมหน้าดินน่ะเสียงหน้าดิน
สถานการณ์ตอนนี้นะครับผมก็ เงียบๆเนาะ
เงียบครับ
เงียบ
เป็นเรื่องปกติครับ
นะครับ
วันแรกคน
น่าจะเงียบทั้งอ่างเนาะพี่เนาะ
คนมันเยอะปลามัน
วันนี้เปิดวันแรกนะครับแล้วก็ปิดปิดน่าจะประมาณวันที่ยี่สิบสองเมษายนนะครับ
สิบสองสิบสอง
อ่าใครอยากมาก็มาลองดูนะครับผม มีปลาปลายี่สกเนาะยี่สก
ยี่สก ปลาบ้าปลานิลปลาตะเพียน
ปลานิล อ่า ปลาดูด
อ่าปลาช็อกเกอร์
<laughs>
แล้วก็ปลาปลากาย ปลากายสวายโอ้นานาพันธุ์ครับ
อ่าสวาย อ่า
ยี่สกตัวใหญ่ครับสี่ห้าโลแล้วปีนี้
ลองมาลองดูนะครับผม เออตอนนี้ยังคิดกติกาแจกกบยาง ไม่ออกนะครับผม <laughs> เป็นกบเออเป็นกบยาง พี ดี Limited นะครับไม่มีผลิตแล้วนะครับผมฝีมือ พี่ลองลี่นะครับ ไม่มีผลิตแล้วนะครับก็ใครได้ไปก็ไม่ต้องเอามาใช้นะครับ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ดูดีกว่า Limited Edition ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับผม
ประมาณนี้
โอเคก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม
กินบ้านะ
รองแตกแล้วจ้า โชว์ปลาหน่อย
ปลานิลครับปลานิลครับ
อ่า
ปีนี้มีไซส์ให้ไซส์นี้ให้เล่นนะครับ
ปีแล้วหมีมั้งเหรอ
ปีแล้วไม่มีครับเขาว่าเขาปล่อยปล่อยไปเป็นหมื่นสองหมื่นตัวครับสามหมื่นนะคุยบอกเมื่อเช้า
อ๋อ
เขาเลี้ยงในกระชังแล้วเขาปล่อยครับ
หนูยังไม่ได้ปลานิลกับเขาเลยครับผม
ครับ
ได้แต่ของแปลกประหลาด โอเคครับผมเดี๋ยวไปซื้อเครื่องดื่มกินดีกว่านะครับ สาวร้านกาแฟแจ่มมาก เดี๋ยวไปดูไปดูสาวร้านกาแฟ เอาชาเย็นสอง
ชาเย็นเพิ่มกอะคะ
ไม่ สองแก้วครับเดี๋ยวรอแก้วหนึ่ง เร็วปากกระจกครับผม ปากกายครับผม
เยี่ยมครับ
มาอยู่แล้วครับผม
ทีมงาน พี เอ ดี ครับ โอ้สวยสุดยอด
สามปั้นสามปั้นตัวเนี้ย
มีกี่จุด
เก้าจุดพี่
โอ้ยแจ่มเลยครับ ไปครับผม ทีมงานโดนแล้วครับ ลุดพุดหวัน
ที่เบสผมพี่
สายมันต่อ
โอ้ไปไหนล่ะ
ปลาอะไรครับ
ตัวแรก
ทีมงานโดนแล้วครับผม
เป็นบิ๊กไบครับคุณนุครับผม น็อกแล้วครับ
นี่ปตัดแล้วเนี่ย หัวก็ยอมละ ยืดสู่แขนยืดสู่แขนเข้าเข้า
เรียบร้อย
โอเคน็อกแล้วครับ
โอเค
เก่งครับ
ครับผม
สุดยอดประมาณกิโล
สี่ก่อน
สี่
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 สี่โลนะ โอเคสุดยอด
เก่งมากครับ
ผมยังไม่ได้เยอะกับเขาเลยครับผม
ไว้ใจได้ครับ
ทีมงานครับสุดยอดมันเข้ามามันเริ่มเข้ามาใกล้แล้วพี่ ฮะฮะพอแล้วฮะฮะ
ใกล้หนึ่งที
ฮะฮะฮะ นี่ไงครับผมเปิดกล้องปุ๊บมันกินเลยครับ อือหือไม่ครับไม่ปล่อยครับ ไม่ปล่อยครับ บอกแล้วที่มันวุดๆมาแล้วครับผม นี่นะครับปลานิลไซส์สวยครับ ขี้ปุ่มปองเลยครับผมสงสัยกินเยอะเลย โอ้ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันหน้าห้องมันมาเลยไอ้ลองอ่ะ
เป็นปาก แม่น
เปลี่ยนบรรยากาศครับมาดู นานาเขาตกหน้าดินดีกว่าครับผม เปลี่ยนบรรยากาศ
คิดเข้าไปไหน
ไปไปลงออกเข้าเข้ากล้องเข้ากล้อง
มันกลัวมันกลัวกอยอ่ะ
ล้างเด้อล้างเด้อระวังเด้อ
หัวใครหัวมันเลย
เรียบอุ่ยตีด้วย ลิโพตีไกลครับไป
โฟป้า ว่างงามตรงนี้
แทงน้ำวะตกแทงน้ำวะ
เดี๋ยวรวดแน่
สายอยู่หน้าเนี่ยที่เขาขวางพอดีเนี่ย
ลองสุดท้ายพอดีกันเนี่ย
วางไหนก็ได้
ใครมาจุดนี้ก็ตีตีไกลๆไปเลยเนาะพี่ ตีไกลๆเลยนะครับผมกลางอ่างเลย
นี่มันน้อยกะเปิ้งอ่ะ โอ้น้าแผง ปัจจัยนะ
วันนี้
โอ้จบละ
โอ้ย
โอ้ยอยู่
โอ้สวยเงี้ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไอ้น่ะข้างโอ้ข้างโอ้ย
โอ้โหนี่มันแม่นขนาดด้วย
ประกาศ ไป
อันนี้หลังหิงกา
อยู่หลังกล้วยนี่ต้องทำใจ
อันนี้หลังหิงกา
หน้าดินหน้าดิน
จะได้หลาบกับเมีย
โห ไหนว่าอันจะเอื้อนผมก่อนแล้วก็ควิด
มันไปขั้นเกินอ่ะ ไปป้า
เปีกเอาวางมาแล้วก็ขึ้นมากะ
เอามามา
โอ้แฮนี่
เฮ้อ
โอ้ยโอ้โหอย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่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 า
เออ
หลุด
เออ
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 มาพูดนะรุดเนี่ยฮะมามามาไปเดียวไหม
เออ
หลากแล้วเนี่ย
เออ ป่าเออครับป่าเออ
อยู่ที่กลางก้อน
โอเคครับผมก็
อ่อยเผื่อคนจะมาผูก
สำหรับทริปวันนี้ก็จบทริปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้มาถึงตอนนี้นะครับผม
ไม่มา ได้เลยพี่เข้ามาด้วย มาจะเจ้ายังไงนี่คนแน่พี่
ก็สำหรับวันนี้ก็ ผมเพลียมากเลยครับตอนนี้ปลาก็เดี๋ยวไปดูปลารวมกันนะครับผมอ่าโอเคนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
โอ้ย
จมไปจมแล้ว
ก็สำหรับกิจกรรมที่ผมจะแจกกบยาง พี เอ ดี นะครับผมก็
ตอนนี้ได้สักสาวสามสิบตัวเนี่ย
ขั้นตอนแรกกดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะครับไปหน้า Facebook ตัวเองนะครับผม
ได้อ่ะ ได้ก่ะ พี่ลองจักกับช่างอะไร ไงอ๋อ
ก็
มีใหญ่มีน้อยอ่ะ
แล้วคอมเมนต์
เป็นปลานิ่นนะ
ใต้คลิปนี้นะครับผมว่า มุมมองของท่านผู้ชม เอ่ออะไรดีอะ คอมเมนต์ว่านะครับภาพลักษณ์ของช่อง พี เอ ดี เป็นยังไงในความคิดคุณนะครับผมก็สำหรับใครที่มียอดไลค์สูงสุดนะครับก็คนนั้นได้กบยางไปเลยนะครับผมแล้วก็คนที่เหลือ
แย่มาเลยแค่นาทีบอกกินกินสาม ยังดิ้นอยู่เนี่ย
ผมจะจับฉลากแจกนะครับผมใส่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้ด้วยเลยนะครับผมโอเคนะขอบคุณที่ติดตาม
ช่วยมาได้
พี เอ ดี Fishing นะครับผมถ้าถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้
ปากกาอยู่ที่เดือน
อย่าลืมกดติดตาม พี เอ ดี Fishing นะครับผมเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมโอเคฮะก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายโอเคนะครับผมก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมแจกกบยาง
น่าจะกินอยู่พี่แบทอ่ะ
พี เอ ดี นะครับผมกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปหน้าเฟซตัวเองนะฮะแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผม ชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะอย่าลืมนะครับผม ก็ภาพลักษณ์ของ พี เอ ดี ในมุมมองของคุณนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยว วันนี้เหนื่อยมากครับ ไม่ไหวแล้ว
รับสองชั่วโมงอ่ะ
ขอเก็บ เก็บของเก็บของก่อนนะครับผม
ตีสองถึงตีสี่อ่ะ
โอเค มาเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปดูปลารวมกันครับผมนี่ไอ้เป้ไอ้เป้ก็ทำช่องเหมือนกันนะครับผมฝากผลงานหน่อยครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาเจอกันสำหรับสำหรับมือหนึ่ง ยูทูบเบอร์
อ่า
ครับก็
ทางเฮิงแล้ว
ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือพอร่วมสนุกกันครับ ก็ฝากช่องหน่อยนะครับ
อ่า
ช่องอ่า Future Family Fishing ครับ
โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ให้นะครับผมโอเคฝากช่องพี่เป้ด้วยนะครับผม
ครับผม ครับขอบคุณครับมากครับผม ครับ
โอเคฮะ เดี๋ยวดูปลารวม เย้ เออถ่ายวิดีโอไว้แล้วนะ โอ้หนักขนาดเลยครับผม
อะไรยังอะไรมาไทย
ถ่ายถ่ายวิดีโอ
ใช่
นี่นะครับปลารวมวันนี้นะครับผม สุดยอดครับ
อันอันนี้อันนี้อันนี้ปลาหอก
โอเค
ยอดครับผม
อันนี้